จะเป็นแผ่นสเก็ตบอร์ดที่มีเข็มขัดกระเป๋าตังค์พวกลายกระจกอ่ะ
นี่
รูนี้กับรูนี้เลย
เอ้ ถึงก็บอด โยโยโยสวัสดีครับพบกับผมช่อง Rayumped วันนี้เราจะมาเบิกดูจากตรงว่าวันนี้ที่เขาจะให้อะไรบ้าง แนะนำนะครับว่าต้องเปลี่ยนแผ่นเพราะดูแผ่น นี่ บอกเลยแผ่นใหม่ต้องมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมคิดไว้ว่าเบิกมาปุ๊บเราต้องทำกิจกรรมให้สำหรับน้องๆด้วย เพราะว่างานระยองบอกเลยมาเต็มนะ แล้วก็มีสปอร์ตมีสถานที่อะไรเดี๋ยวผมแนะนำเราคอยดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับ กับที่ร้าน Street Box เดี๋ยวเราใกล้ถึงแล้วเราถ่ายดีกว่าตอนนี้ไปดูหนังก่อนครับผมจัดไปครับผมแล้วเจอกันเริ่มมาถึงแล้วครับ นี่ เราเจอตากล้องพอดีเลยครับผมนี่ แนะนำครับผมตากล้องเพิ่งเจอเมื่อกี้นี้เลยคุยกันถูกใจถูกคอกันก็เลยเอาเข้ามาครับผม ไอ้ยาไอ้ยา Street Box ว่ะนี่ถึงแล้วครับ นี่เด็กๆมาเต็มเลยครับ นี่จะมาหาพี่เล็กกันดีกว่า นี่สวัสดีครับ
อืมครับนะครับ
ใครแวะมา Street Box ก็จะมาเจอกับพี่เล็กแน่นอนครับผมวันนี้มีอะไรแนะนำไหมครับพี่เล็กมีของมาใหม่อืม
อ่าล่าสุดก็เป็นแผ่นสเก็ตบอร์ด
โอ้แผ่น
มีมี truck มีล้อด้วยครับ
โอ้
ของใหม่
เฮ้ยผมเห็นเพิ่งลงเพจเลยนี่นี่เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้เลย
เพจมีเพจหน้าร้านเพิ่งลงไปเร็วๆนี้แหละ
นี่ก็คือหน้าร้านของจริงครับที่เราพูดถึงกันมา
ของใหม่เพิ่งมาสดๆจะไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นวอเลย
โอ้โห เรียกว่าเยอะเกินใช่ไหมพี่เยอะแผ่นเยอะมากเลยดูดิดูของนี่บอกเลยนะพี่เล็กเขาชอบซ่อนของไว้พี่คนนี้เขามีของแปลกๆเต็มเลยใครรีบเข้ามารีบมาจัดเดี๋ยวพี่เล็กให้ราคาพิเศษจ้าราคากันเองนะที่มี
เออเหลือเยอะเหลือเยอะ เหลือเยอะ ตอนนี้มี member ให้อยู่แล้วห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า อ่านี่เดี๋ยว
ใครมาจัดได้เลย
อ่า
ห้าสิบห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะมีอะไรไหมเด็ดๆพี่เล็กที่แบบซ่อนน้องๆไว้โอ้
มีตัวนี้ฉลองยี่สิบปีมีเข็มขัดเป๋าตังพวงกุญแจ แต่นี่ของใหม่ล่าสุดอยู่นี่นิโคนิโค
นี่ โอ้
นิโคโปตัวนี้สำหรับคนเล่นง่ายๆเป็น Twin Nose ด้วย
ทวินโนตโอ้โห
เออ
โอ้โห
ลายสวยๆลายสวยๆอ่า
นี่คือพี่เล็กเปิดให้ผมดูก่อนเลยเนี่ยพี่แบบไม่บอกใครใช่ไหมพี่ใครต้อง
ไม่ขึ้นวอลเลยอันนี้อันนี้ original original
นี่เอ้ยอันนี้เขาเรียกว่า
original ก็สตาร์ทที่เจ็ดจุดเจ็ดเลย
โอ้โห
ของใหม่เพิ่งมาเมื่อวานเองโอ้ของเพิ่งเข้า
เพิ่งออกจากเครื่องบินปะเนี่ยพี่เพิ่งออกจากเครื่องบินปะเนี่ย
เพิ่งลงเพิ่งลงอันนี้เป็นเอ่อของมาสาร เป็น Pro Model เหมือนกัน
พลาสติกพลาสติกยังไม่มาใช่ไหมพี่
พลาสติกมาสองลายแล้วจะมีลายช้างช้างแดงกับช้างเขียว
อ๋อ โอ้ยพี่สี
นี่ตัวนี้ขายดีสีดำและไซส์นี้มาตรฐานแปดสองห้า
ไอ้ไซส์ผมเลยครับผมชอบไซส์นี้ไซส์ถูกใจแน่นอนแปดจุดสองห้าเขาเรียกว่าเหมาะพวกคนที่ไซส์ประมาณสี่สองถึงสี่สี่ป่ะพี่เท้าคน
ขายดีขายดีแปดสองห้า แปดสองห้านี่ก็ประมาณเบอร์เก้าถึงเบอร์สิบเอ็ดอ่ะ
นี่ใครขาดรองเท้าก็มาดูที่นี่ก่อนก็ได้นะพี่ราคาก็เยอะโอ้โหมีหลายโอ้อันนี้เลี้ยว
นี่สีแดงสีแดงคอลเลคชันเลียวมาเยอะรอบนี้
เรามาดูโปรกันดีกว่าพี่เพราะว่าผมเห็นเห็นนี้เราเห็นกัน ในเพจน้องๆแม่งเตะกันโอ้โหจน เห็นอื้อหืออยากเห็นลายโปรเด็ดๆมีมีแนะนำไหมครับพี่เล็ก
ตอนนี้ถ้า
ดูพี่เล็กก่อน
มาใหม่ล่าสุดก็จะมี Anti Hero เนี่ยพวก Anti Hero พวกเนี้ยพวกนี้จะ original original ลายนี้ก็ขายดี
อ่าโอ้ย แบรนด์นี้เขาเขารู้กันอยู่แล้วนะพี่แบบเห็นแล้วแบบต้องแขวนนะพี่ผมเอาไปแขวนบ้านนะพี่ลายเนี่ยผมตอนที่ผมซื้อแรกๆเลย
เออพวกเนี้ย ลายโชว์ ส่วนตัวนี้เป็น limited ด้วยเพิ่งมาเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นนีออนน่ะโดนแสงไฟเป็นนีออน
วิบวับอะพี่
แวบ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 นี่การันตีหมดเลยนะเจ็ดวันหักสามสิบวันหน้าเพราะว่ามันมีคาร์บอนไฟเบอร์ซ่อนอยู่ข้างใน
อ่า นี่พี่เล็กพูดเลยครับจากปากพี่เล็กเลยนะนี่เจ้าของร้านเขาพูดเลยนะ
เออ การันตีให้ครับ
การันตีครับนี่คลิกเลยให้เลยร้านนี้
เออ ถ้าหักไปได้เจ็ดวันเอามาดูได้ครับเราจะมีทีมงานที่ตรวจสอบสินค้าอยู่
อ่า อ่า
ถ้าเจ็ดวันหักเอามาคืนเลยเปลี่ยนแผ่นใหม่ให้ฟรี
ต้องต้องมีคลิปต้องมีอะไรด้วยไหมพี่แบบบางคนอาจจะแบบผมกระโดดหักเฉยๆแล้วผมไม่ได้มีคลิปมาพี่ผม
อ่า ไม่เป็นไรเอามาดูได้ร้านเรา confirm คุณภาพ
อ่า เพราะมีนักกีฬาที่แบบเล่นจริงหักยังไง
เล่นจริงหักเล่นจริงแล้วก็ทนจริงแล้วก็เป็นของอเมริกา The Rock Company ของอเมริกานี่เขาจะรับประกันคุณภาพให้เพราะเราไม่ไม่ใช่ของอ่าทั่วไปครับ
อืม ใช่เรานำเข้าจากร้าน
มาตรฐานนักกีฬาเล่นส่วนใหญ่ก็เป็นของอ่าบริษัท The Rock Company เลย
อ่าโห
เขาก็จะมีเรียว
อเมริกา
Acting Hero แล้วก็คุกเก็ต
นี่หมวกนี่เราก็คุ้นตากันอยู่ใช่ไหมพี่
โปรเทคนี่อยู่กับผู้บ้านผู้เมืองผู้กีฬา
ดู
extreme มายาวนานครับ
อืมถ้าเข้ามาดูร้านพี่เล็กนี้พี่เล็กให้ความรู้เยอะนะเดี๋ยวผมดูของแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่เล็กกันต่อนี่ดูของเด็ดๆก่อนพี่เล็กอาจจะมีซ่อนนิดนึงอ่าเดี๋ยวเรา
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค้นก่อนค้นก่อนเจอกันครับผม นี่น้องๆก็แวะมาครับนี่
ซับซับซับบ๊ายบาย
เจอกันนะครับเจอกันครับ
เจอกันเจอกัน
อันนี้คือว่าแผ่นอะไรครับพี่พี่เล็กผมไม่รู้ว่า cruiser เหรอ
อ่าตัวแผ่นใหญ่นี่จะเป็น longboard แล้วก็เป็น cruiser แล้วก็ด้านโน้น
อ่า
cruiser แล้วก็ surf skate
โอ้นี่ เจอของเด็ดเข้าแล้วครับพี่น้องโอ้แผ่นโปร
โอ้ลูกครึ่งไทยนะตอนเนี้ย
ลูกครึ่งไทยแล้วแล้วอีกครึ่งหนึ่งเป็นลูกอะไร
เออ มันยังเป็นลูกครึ่งไอ้ลูกควบลูกควบ
<laughs> อ๋อ
ควบครึ่งควบครึ่ง
อ๋อครบครึ่งครบครึ่งอ๋อถ้ายิงสองได้เต็มมะ
เออได้เต็มได้เต็ม
<laughs> อ๋อเอ้ยคนละอันแล้วพี่พี่
อาเชอร์ครับยุคเก้าศูนย์เลย
โอ้โห
แปดศูนย์แปดศูนย์เอ้ยเออเก้าศูนย์แหละ
อ่าครับ
ไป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 
อุ้ยอันนี้อุ้ยนี่ไงที่ผมพูดถึงน้องๆน้องๆน้องๆครับ Street Box เท่านั้นใช่ไหมพี่
ที่มีครับ
ร้านอื่นไม่มีแน่นอนมีคือ
อันนี้ลายไทยแต่ว่าเจ้าของมันเป็นลูกครึ่ง
อ่าแต่ถ้าถ้ามีก๊อป
แต่ไปอยู่อเมริกา
ถ้ามีก๊อปนี่ทำไงพี่
ถ้ามีกอล์ฟก็เล่นไปเถอะจะได้ตังค์ ของแท้ดีกว่าไม่เสียได้ตังค์รับประกันด้วยเจ็ดวันหัก
<laughs> เอาหมดเอาหมดอ่า อ่า
สามสิบวันอ้า
แปดจุดสามแปดไซส์นี้โอ้โหพี่ เป็นลายเดียวกับที่ดูไว้กันเลยอ่ะ
อืม
อุ้ยแต่อันนี้มันไม่เรืองแสงกับตัวนั้นนี่พี่
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้เป็นอ่า ลายไม่เรืองแสงแต่ว่าเป็นลายฟอนต์เดียวกันก็คือพวก พวกลายกระจกอ่ะ
อ
พวกกระจกหืน้าต่างโบสถ์อ่ะ
ม
โบสถ์พวกพวกอ่าคริสเตียน
อืมมันต่างกับแผ่นนั้นอันนั้นมันแค่เรืองแสง
ประมาณนั้น อันนั้นตัวใหม่เรืองแสง
โอ้ดู Street Box เท่านั้นแหละครับที่มี โหแต่นี่เราก็มาดูกันเยอะนะ
นี่นี่นี่ตัวนี้สำคัญเลย
อ่า อ่าที่เล็ก present
ตัวนี้ Thrasher ไว้หนังสือ Thrasher นี่ยุค เก้าสิบ นี่ magazine Thrasher หมดเลย แต่โปรคนนี้ยุค
อืม
เก้าสิบ เลยนะ
อืม อืม
ไบรอันไบรอันแอนเดอร์สันไบรอันแอนเดอร์สัน
ไบอันสัน
เฮ้ยเก้านิ้วด้วยตอนนี้ ถ้าใครเท้าใหญ่ๆเนี่ยแนะนำเลย
โอ้ยกรอบ
แต่ฝรั่งชอบนะ
อืมเฮ้ย ข้างหน้าโห
ข้างหลัง Thrasher X กัน X กันกับ Acting Hero
ผมเห็นอะไรแวบๆพี่เล็กกระเป๋ากระเป๋า
เบอร์เก้าเบอร์เก้า
เราต้องเข้ามาดูอีกทีข้างในก็คือกระเป๋าครับ ที่ทุกคนพลาด
เป้ก็มีฟอเรนฟอเรนนี่ใส่ใส่สเก็ตบอร์ดได้ที่ใส่ที่ห้อยสเก็ตนี่ใบใหญ่
สายแฟชั่นนะ
backpack เดินทางได้อันเนี้ย
นี่เดินทางไง
ใส่สเก็ตบอร์ดได้ด้วย
ฮะ
การันตีคุณภาพ ยี่สิบ ปีฟอเรนเขาฉลอง ยี่สิบ ปีแล้วนะ
โอ้ส่งครบยี่สิบปีแล้วอ่ะ
ตัวแทนผู้เดียวในเมืองไทย
อืม นี่ อันนี้ก็กระเป๋าแบบหิ้วพวก
อันนี้ไปฟิตเนสได้นะเนี่ย
ขนขนโล
เออผม
พวกขนขนขีด
อะไรอะไรขีดอะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อันนี้ใส่สเก็ตบอร์ดตรงนี้แล้วก็ลากไปได้เลย
อ๋อ เป็นแนวนอน
อ่าเป็นแนวนอน
อุ้ยเห็นว่า
เหมาะกับพวกไปฟิตเนสได้ด้วยนะใส่ควรใส่นะ มีสนับมือสนับศอกนี่ของโปรเทคมาตรฐาน
อืม
ยู เอส เลย
นี่เรามาปิดจบด้วยฝั่งนี้เลยครับ หน้าร้านที่เราต้องจ่ายเงิน
Speedfire ใครไม่มีนี่เชยเลยนะ มีแต่คนเล่น Speedfire กัน
ล้อเขาซิ่งจริงนะพี่แบบเอฟโฟร์
ทั้งซิ่งทั้งทนทั้ง
รุ่น เอฟ โฟร์ เห็นเขาบอก
ทั้งทันใจ
นี่ ต่อไป truck ของเราครับผม Thunder
Thunder Thunder
เฮ้ย รู้สึกว่า truck ของผมนี่ก็เป็น Thunder เหมือนกันนี่ นี่ของผม ครับ
Thunder Light ก็ได้เบาครับ จะมีรู Thunder Light จะมีรูตรงนี้
อ๋อ
Thunder มีรู มีรูตรงนี้ครับ ส่วน Halo Light มีรูนี้ด้วย
อ่า อ่าความแตกต่าง
ส่วน Thunder มีรูแค่ตัวเดียว เอ้ยไม่ใช่ Light มีรูเดียว
และมีรูเดียว
Halo Light มีสองรู มีรูนี้ด้วย
อ่า นี่เดี๋ยวเป็นความรู้เดี๋ยวมาดูของจริงกันดีกว่าใช่ไหมพี่ เพราะว่าอันนี้เป็นแค่ตัวของที่เราใช้ นี่
อันนี้ไม่ใช่
วัสดุ
Thunder อันนี้จะเป็นอ่าของบริษัทโกฟ
อ๋อ บริษัทโกรฟ
โกฟก็ถือว่าดีของยี่ห้อสแลน
เรามาดูกันดีกว่า ว่าของจริงเป็นยังไง
Thunder นี่
โหเยอะนะพี่
นี่ไทเทเนียมอันดับแรก
นี่
ไทเทเนียมตัวขายตัวจริงเลยตัวเนี้ย
รู้สึกว่าเป็นตัวแรกตัวแรกที่พี่แนะนำผมเลยเนี่ยที่ผมโดนซื้อ
ตัวเบา ทั้งใช่ทั้งเบาทั้งทน ทั้งไม่ขึ้นสนิมนะไทเทเนียม
อ่ามีรู
มีรูตรงเดียว แต่ว่ามันเบาเป็นเนื้อไทเทเนียม
อ่าแล้วข้างๆข้างๆที่
ข้างไม่มีรู
อ่าโอเค
แต่ว่าคุณภาพมันเบาได้เบา
อันนี้คือไทเทเนียม
ไทเทเนียม
อ่า แล้วดูข้อแตกต่างของ
ส่วนพวกนี้คืออะไรนะ Halolite นี่
ดูข้อแตกต่างของ
Halolite จะมีสองรู
ฮาโลไลท์
มีรูนี้กับรูนี้เว้ย
อ่า
อ่า แต่พวกเนี้ยอันนี้คือข้อแตกต่าง
อันนี้คือข้อแตกต่างถูกไหมพี่
มันก็จะเบาพอๆกับไทเทเนียม
เฮ้ยแต่นี้เบากว่านะ
นี่ Light Light มีรูเดียวตรงนี้ อืม อันนี้คือ
ไอไลท์ไอไลท์
Light ไอ้ Light Light เนี่ยมันก็หนักขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่าแล้วแต่คนชอบอ่ะ
อ๋อนี่ไงรูรูข้างๆไม่มีนี่ใช่ไหมพี่
อ่ะ รูข้างๆไม่มี ไม่มีรู
อ่าอันนี้ก็เป็นความรู้สำหรับคนที่จะเริ่มหัดใช้ truck Thunder นี่
ไม่มีรู น้องใหม่น้องใหม่ ส่วนตัวทีมพวกทีมนี้หนักกว่าหน่อยนึง แต่จำความถึกความทนนี่เหมาะเลย อ่ะ
อืม
ส่วนอีกอันหนึ่งเพิ่งมาใหม่เป็นหัวใหม่ เป็น Kingpin ตัวใหม่นี่ตัวนี้
เฮ้ย
อันนี้ Kingpin เหมือนไกคิงสมัยก่อนเลย
แล้วเวลาไขนี่ไขยังไงพี่
ใช่ก็ไขจากบนเนี่ย เมื่อก่อนไขจากล่าง
อ่า
เพราะเขาไขไขจากบนเนี่ยจะใช้หกเหลี่ยม
อืม
แต่ตัวเนี้ยไขน็อตเข้าไปไม่เหมือนกัน ตัวนี้จะ ซ่อมง่ายไม่พัง
อืม
ตัวนี้ไปกินหัวซ่อมยาก
อืม
ตัวตัวล็อกอยู่ด้านหลังอยู่ด้านใน
โอ้โฮ
อ่ะ นี่คือตัวใหม่ล่าสุดของอ่าของ Thunder เขา แต่ก็น้ำหนักใกล้เคียงกับตัวโปรนะ
อืมแต่ อืม
แต่ราคาประหยัดนี่พันเก้าเองถูกมากเอออันนี้พันเก้าเก้าห้า
อือๆ ๆระวัง <chuckles>
โดยรวมแล้ว Thunder เนี่ย ลูกยางดีมาก มีจะมีตัวเหวี่ยง เรียกว่าสปริงตัวได้ง่าย
อืม
ลูกยางคือตัวนี้เว้ย
อืม
อันนี้คือลูกยางมัน
อันนี้ด้วยเปล่าพี่ ลูกยางแยก
เออพวกนี้ลูกยางแยกก็มี
อา
แต่ truck Thunder การันตีการเข้าอุปกรณ์การเหวี่ยงตัว
เออ
หรือว่าการยกแผ่นเข้าอุปกรณ์เนี่ยมันจะง่ายยี่ห้อนี้นะ
อืม อืม
การันตีลูกยาง คุณภาพดี แต่แลกด้วยการมันก็จะมีความอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยนบ่อย อ่า ตัวนี้เพราะว่ามันมันมีความยืดหยุ่นได้ง่าย
อ๋อ
มันไม่ทื่อ มันเวลาเหยียบลงไปแล้วมันดีดเอง มันจะเหวี่ยงไปเหมือนว่ายน้ำแต่ถ้า
อืม
truck ตัวอื่นเนี่ยสังเกตไปแล้วมันจมไปเลย
อ๋อ
มันมันไม่คืนมา
อืม
ส่วนพวก Thunder มันมีโอกาสที่จะช่วยเราได้ในการเหวี่ยง มันง่ายขึ้นเป็นง่ายขึ้น
อื ม
ลองดูมีหลาย step อะมีตั้งแต่อ่า
อืม
อ่าธรรมดาเลยคือเขาเรียกว่า truck Police คือธรรมดาไม่มีลายอะไรเลย ก็จะถูกหน่อยอยู่ที่พันเจ็ดเก้าห้า standard
Standard เรียกว่า standard เริ่มต้นเลยพี่
ส่วนตัวใหม่นี้ก็พันเก้าเก้าห้าก็จะเป็น Kingpin ตัวใหม่ ส่วน truck team ก็สองพันหนึ่งสองพันสอง
แต่ใช้ครั้งเดียวใช้ยาวนะพี่ Truck ผมรู้สึกว่าเวลานะครับพี่
truck ใช้ยาวสเก็ตบอร์ดเรามีแค่สองส่วนเท่านั้นแหละ
อา
ส่วนแรกคืออ่าอ่าการ balance การทรงตัวไว้ การทรงตัวเนี่ยเราก็จะเลือกแผ่นกับ
อืม
truck ให้มันสัมพันธ์ก็คือ truck กับแผ่นเนี่ยต้องต้องเลือกให้ดี
อืม
บางคนเอา truck เล็ก ไปใส่แผ่นใหญ่มันก็เล่นไม่ได้ มันต้องให้สัมพันธ์กันนะ
อืม
ส่วนความเร็วเนี่ย อันที่สองคือความเร็วไว้ อันที่สองเนี่ยมันจะต้องมีล้อกับลูกปืนที่ดี
อา
เออ แต่ถ้าลูกปืนดีล้อดีมันก็เราเล่นง่ายขึ้น ส่วนอันแรกเลยคือการ
อืม
balance ก็คือแผ่นกับ truck เท่านั้น
อ๋อ แพงกับ Truck
ก็มีสองส่วน เลือกให้ไม่ถูก
อืม
ถ้าเลือกไม่ถูกนี่ก็ปวดหัวเลยกัน
<chuckles> ไปมันต้องของคู่กันอยู่แล้วใช่ไหม?
ล้อลูกปืนคู่กันความเร็ว truck กับแผ่นคู่กันอย่าลืมน้องๆที่อยากเล่น
อา โอ้เรามีหมด
ต้องให้มีความสัมพันธ์กัน
ต้องพูดถึงว่าของเด็ด อา พี่เล็กมีของเด็ดกันหรือเปล่า แบบน้องๆที่ต้องแบบมาถึงแบบผมชอบ
ของ
accessory ชอบเก็บสะสมอ่ะพี่
เออ ไอ้พวกสะสมนี่ที่จริงแล้วตอนนี้หายากมากเลยนะ
อา
อ่า อย่างรองเท้า Spitfire เนี่ย
นี่ล่าสุดผมซื้อ
รองเท้าแตะ Spitfire ซื้อไปแล้วก็หมดไปแล้ว
ผมซื้อ
ก็มีพวกนี้ accessory พวกอ่าที่ใส่เหรียญ
ผมต้องรีบเลยนะ
อ่าต้องรีบนะ เพราะว่าพวกนี้มันมาจำนวนจำกัด หมวก Spitfire ยังหมดไปแล้ว
อืม
ต้องดูพวก accessory อย่างเช่นที่ใส่เหรียญผ้าเช็ดหน้า
อืม
มีผ้าเช็ดหน้าด้วยนะเว้ย Spitfire ยังเลยอ่ะ
เฮ้ยผมผมจัดไปแล้วล่าสุดที่แบบมีรีวิว
อ่าซื้อไปแล้วใช่ไหม
ที่เรารีวิวไปจำได้ใช่ไหมพี่ครับ
อ่าผ้าเช็ดหน้าตัวนี้ผ้าเช็ดหน้านี้เป็นของไอ้ยุคเก้าสิบอยู่นะ ไอ้พวกเม็กซิกันชอบใส่
อ่า นี่
นี่ Spitfire ไว้
เอ้ย ทีเด็ดของร้านครับ
ถ้าไม่ใช้ก็เอาไปโชว์หน้าบ้านอะไรบนที่นอนก็โอเคแล้ว
อ่า ปิ้ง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 
ใช้ได้ แล้วมีผ้าเช็ดตัวด้วยนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวนี้มาน้อยมากเลยผ้าเช็ดตัว
โอ้โห
Spitfire เหมือนกัน
สาวกพี่ ผมว่าสาวกสาวก Spitfire ดีกว่า
อ่าสาวก Spitfire
ใช่ไหม
นี่คู่กันมีที่ใส่เหรียญเต็มไปหมดเลย
สาวก Spitfire นี่
ถ้าใครต้องการ
บอกเลยที่ไทยมีแค่ที่ไทยที่นี่ที่เดียวที่อื่นไม่มี
ที่ไทยเราเป็นตัวแทน Deluxe Company Spitfire ของบริษัทเดลักโลเออ
อืม อื
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวขายมีเลี้ยวด้วยหมวกมีหมวกเลี้ยว
โอ้โห
นี
บอกเลยนี่ทีเด็ดเขาไม่ค่อยบอกนะครับคนนี้เขาชอบชอบให้คนมาดู
่ เฮ้ยทันเดอร์ทันเดอร์ทันเดอร์ ทันเดอร์ก็มีนะเนี่ยทันเดอร์
เฮ้ยเสื้อเสื้อข้างหน้าผมเห็นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวอันนี้ผมดูที่นี่ก่อน
เออ ดูเสื้อไปดูเสื้อ
โอ้ย fingerboard โอ้โหย
fingerboard กำลังมาแรงอยู่นะเด็กๆชอบ
โอ้ย
fingerboard เยอะอยู่
โอ้ยร้านพี่แม่งของเยอะจริงว่ะพี่เล็ก
มีทุกอย่างอยากได้อะไรอ่ะตอนนี้ถ้าใครมาหารถหมดอ่ะครับ
น้องๆ อืม
ก็ถ้าถ้าถ้าใครสนใจสินค้าก็เว็บเข้าไปในงาน
ใช่ครับ อืม
อ่าโอเคถ้าอย่างนั้นก็เจอกันที่ระยอง
อ่า เอ้ครับ Street Box บอกเลยครับว่ามาเต็มแน่นี่
อ่ามาเต็มแน่นอน
ดูรอบๆเนี่ยโอ้โห
มีมีหลายอย่างมีหลายอย่าง
เยอะเกินอ่ะใช่ไหมพี่เล็กเพราะ
มีมีมีทุกอย่างมีแผ่นมีทุกอย่าง
ตั้งแต่ผมเด็กจนโตนี่ผมต้องมาร้านพี่
อ้าวร้านเรานี่เป็นอ่าอ่าฝรั่งเขาพูดว่า
อืม
signature ของซีคอนเลยนะครับ
อ่า
เพราะว่าร้านเรานี่เป็นร้านที่ยุคแรกๆ ยุคต้นๆของร้านสเก็ตบอร์ดเลย อยู่ประมาณโอ้เกือบสามสิบปีแล้วนะ
อืม
ที่ซีคอนเราเปิดมา
ผมนี่การันตีเลยผมมาตั้งชั้นสี่ชั้นสาม
ชั้นสี่ชั้นสามมีอยู่ซีคอนทุกชั้นแล้ว ย้ายย้ายโดนไล่ที่
ข้างหลังร้านสเก็ตบอร์ดตอนนั้น
เออ มีที่เล่นมีอะไรหลาย
นี่
ๆ ที่แล้ว
ใช่ป่ะ นี่ Street Box ยังไงเดี๋ยวผมมาแนะนำเรื่องการเดินทางมาที่นี่ต่อนี่ยังไงก็มี อะไรก็นี่พี่เล็กครับบ๊ายบาย
แวะมาครับเจอกันเจอกันครับ
นี่ ยังไงก็ฝากทีมงานด้วยนะครับใครเข้ามา บอกเลยของแน่นมาก แน่นจนที่ว่าผมมาหาของไม่เจอ <laughs> นี่ครับผมตรงชั้นสาม โซนโรงหนังบอกเลย Street Box ครับ ร้านนี้ เราจะไปกันแล้วครับผม ร้านเด็ดแน่นอนบอกเลยไม่มาไม่ได้อะสเก็ตบอร์ดนี่คือตัวยงถิ่นนี่นะผมได้ข่าวว่าพี่เล็กยึดที่นี่นะโซนนี้คือแบบต้องมาร้านพี่นะ
อืม โซนนี้เออ ตัวจริงตัวจริง
โอ้
เออ ไม่เสียได้ตังค์
ยังไงก็ฝากถึงร้าน Street Box ด้วยนะครับใครแวะมาชั้นสาม นี่ครับเจ้าของร้านพี่คนนี้เลย
สีบล็อกสีบล็อก
อ่านี่เสื้อผ้าอีกโอ้โหนี่พี่จอน
อ่า
นี่พี่จอนพี่จอนชาวไร่ครับผมนี่ นี่ผมว่าแผ่นเนี้ยถูกใจผมนี่เรียวครับนี่ ยังไงก็ผมไปแล้วครับผมนี่ลองดูว่าเรียวเป็นยังไงยังไงก็ฝากร้าน Street Box ด้วยนะครับ อยู่ที่ชั้นสามโซนโรงหนัง
โซนโรงหนังครับ
แต่ใครผ่านแวะมาแถวนี้ก็บอกเลยว่า การันตีของแท้สามวันเจ็ดวันมีเปลี่ยนให้แน่นอน
เจ็ดวันหักเอามาคืน
อ่า
การันตีไปไปเราเป็นคนไปจัดงานแข่งด้วย
อืมใช
เราเราเราเป็นทีมงานของการกีฬาประเทศไทยก็คือ Extreme ประเทศไทย
่ อืม อืมนี่ครับ
อ่างานแข่งระดับประเทศเราจัดหมดเลยนะครับ
นี่นี่ก็คือของ
ส่วนช่วงนี้อยู่ที่ระยอง
เราก็จบกันนะครับกับการเบิกของอย่าลืมนะครับว่า มีเต็มแน่นอนกับกิจกรรมที่จะถึงนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ อี พี หน้าไปโผล่ที่ไหน ก็คอยดูนะครับเจอกันครับผม See you โบโบ